นี่มีเด็กพิการด้วยค่ะ
ฮะ
มีเด็กพิการค่ะออน
เด็กพิการ
ออน นี่ออกมาแจกข้าวสาร
เด็กพิการเหรอ
แม่ หลวงพ่อมาแจกข้าวสาร
อ่าเด็ก
เด็กพิการค่ะ
อายุเท่าไหร่เด็ก
อายุเท่าไหร่29ค่ะ
อ๋อ
โดนไฟช็อต
ขอ
ค่ะนิมนต์ค่ะ
เข้าไปดูหน่อยได้ไหม
ค่ะได้ค่ะนิมนต์ค่ะ
ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมใครโดนไฟช็อต
นี่
นี่นะ
ข้างใน
ยก ปิดไปก่อนเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ย ไหนที่
ตุ่มแดงอะ แม่นี่
อ่า โอ้ ไฟช็อตเหรอ
จ้ะ
จ้าไปเถอะ
อายุ29เอาแล้วทำไมถึงโดนไฟช็อตทำงานเลย
ทำงานโรงงาน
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 ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
นานหรือยังเนี่ย
นานแล้วค่ะ
2 ปีกว่า
ปี
2 ปีเหรอลูก แล้วเขารับรู้อะไรไหม
ไม่รู้
ไม่รับรู้เลย
ไม่รับรู้แล้ว
เป็นเจ้าชายนิทราไปแล้ว
แล้ว
เบิร์ด ฮะ
แล้วตกลงใคร เลี้ยงดูบ้านหลังนี้
หนูดูอยู่
ทำงานโรงงานแล้วไฟช็อต
เป็นแม่เขา
อ๋อแล้วโยมตอนนี้โยมได้ทำงานอะไรตอนนี้
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำงาน แล้วโยมก็ไม่ได้ทำ
อยู่
เอา
อ๋ออันนี้แม่
หลังนี่แม่
อันนั้นแม่
อยู่หลังนู้นค่ะ
นั่นเนี่ยแล้วเราใช้จ่ายยังไงทีนี้
ก็ประกันสังคม
ประกันสังคม เขาให้เป็นเดือนเหรอ
การสังคมเขาดูแล
เขาให้เป็นเดือน
อ๋อตกเท่าไหร่เดือนที่เขาให้พอ
เดือนเท่าไหร่
เขาให้8,400
อ๋อ 8,400อ๋อ
8,000
อืมก็ยังช่วยได้อยู่นะไม่งั้นลำบากเลย โอ้เขาไม่รับรู้เลยนะ
ไม่รับรู้อะไรเลย
ไม่รับรู้เลย
เจาะคอหายใจ
แล้วจมูกทำไมต้องเสียบอ่ะ
ให้อาหารค่ะ
อาหาร
โอ้
ให้อาหารและใส่ยา
เอาไว้โยมสัก 2,000ข้าวสารสัก4 ลูกไป นะ เอาไว้ให้เพื่อ บรรเทาเบื้องต้นไปนะ เอาไป
จ้า
เอาตีอย่าไปส่งข้ามคนไม่เอามันไม่เอา อย่าไปส่งข้าม
ขอบคุณมาก
ทุกข์ไหมโยมไหนลองบอกความรู้สึกนี้ทุกข์ไหมสภาพอย่างนี้ชีวิต
พอแม่
ก็
ทุกข์ค่ะ
ไปยก
ฮะ
ทุกข์เนี่ย
มันเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้แล้วนะ
เขาไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
จะใช้ความรักอย่างเดียวนะ
ตาย
เขาก็นอนสายอย่างเงี้ยนะ
นอนใส่
ตอมใจ
แล้วตอนที่เขายังแข็งแรงอยู่เขาดีไหม
เขาดีดีมากเลยทำงาน
ทำงาน
เขายังไม่มีครอบครัวเหรอ
เขามีแล้วครอบครัวเขาทิ้งไป
อ๋อก็ทิ้งไป
เข้า2 ปีแล้วค่ะ
สุดท้ายก็คือแม่เนาะ
มีลูกคนเดียว
ไปแล้วนะ
อยู่วัด
จ้าขอบคุณมาก
พระบาทเหรอคะวัดอะไรนะคะ
วัดพระพุทธแสง
อ๋อขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
ไปแล้วไปแล้ว โยมดูสภาพนะ นี่อีกหนึ่งชีวิตที่โยมเห็นนะ นอนอยู่สภาพนี้ อายุแค่29เองนะโยม